วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนที่ 4 ของปีนี้นะครับแต่ว่าตัวเลขของไตรมาสแรกโดยเฉพาะตัวเลขของเดือนมีนาคมทางด้านเศรษฐกิจนั้นก็เริ่มทยอยออกมานะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางกระทรวงพาณิชย์ได้ประกาศตัวเลขส่งออกเดือนมีนาคมซึ่งก็พบว่ายังเป็นเดือนที่หดตัวนะครับโดยเฉพาะเมื่อเทียบเดือนมีนาคมปีนี้ กับเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะครับหรือว่าที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า year on year แล้วก็ถ้าดู เดือนต่อเดือนนะครับหมายถึงว่ากุมภามามีนาก็ยังพบว่าก็ยังมีการชะลอตัวลงของการส่งออกอยู่นะครับ นั่นก็หมายความว่าในไตรมาสแรกของปีนี้ผลกระทบจากเหตุการณ์มหาอุทกภัยนั้นก็ยังมีผลต่อเศรษฐกิจไทย ทำให้เศรษฐกิจไทยเองก็ยังอยู่ในฐานะที่ตัวเลขสำคัญนะครับปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของภาคส่งออกนั้นยังได้รับผลกระทบ แล้วก็คงจะมีปัจจัยมาจากเรื่องของเศรษฐกิจในตลาดสำคัญของภาคส่งออกของเราด้วยนะครับก็คือยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาเศรษฐกิจของเขาก็ยังสหรัฐอเมริกานั้นก็เรียกว่ายังไม่ได้ฟื้นอย่างแข็งแรง ส่วนยุโรปนั้นก็เศรษฐกิจเข้าสู่การถดถอยอย่างชัดเจนนะครับก็คงจะมีผลต่อกำลังซื้อด้วยอย่างไรก็ตามครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยล่าสุดนี้เองนะครับทางท่านผู้อำนวยการอาวุโส ฝ่ายนโยบายเศรษฐกิจการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับดร.เมธีสุภาพงศ์ ได้ออกมาแถลงนะครับบอกว่าแม้ว่าจะมีสัญญาณของ การหดตัวลงของภาคส่งออกที่มีการรายงานตัวเลขล่าสุด เป็นตัวเลขของไตรมาสแรกของปีนี้นะครับแต่ว่าถ้าดูไส้ในทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะมองไปในเรื่องของภาคการผลิตของภาคอุตสาหกรรมที่มีการค่อยๆทยอยเปิดดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องนะครับ อุตสาหกรรมรถยนต์นี่ก็เรียกว่าตอนนี้เดินเครื่องกันครบถ้วนทุกโรงงานแล้วแต่ว่าบางโรงงานก็อาจจะยังไม่เต็ม 100% ของกำลังการผลิตนะครับก็คงจะค่อยๆทยอยเต็ม 100% กันต่อไป ส่วนส่งออกนั้นเนี่ยดูตัวเลขแล้วก็ค่อยๆกระเตื้องขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเลขดูจะเป็นการกระเตื้องขึ้น ในช่วงตั้งแต่ ธันวาคมต่อเนื่องมาจนถึงมีนาคม 4 เดือนนะครับก็มีสัญญาณของการฟื้นตัวเพราะฉะนั้นในไตรมาสต่อไปนี้ครับคือไตรมาสที่ 2 ก็คงจะเข้าสู่จุดที่มีการฟื้นตัวอย่างจริงจังนะครับแล้วก็ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 คงจะเป็นไตรมาสที่เศรษฐกิจไทยจะมีการเติบโตซึ่งจะทำให้ภาพรวม เมื่อรวมทั้ง 4 ไตรมาสแล้วโอกาสที่เราจะเติบโต 5.5 ถึง 6.5 นั้นก็ยังมีความเป็นไปได้สูงอยู่นะครับ เรามาดูที่นโยบายรัฐบาลนะครับเนื่องจากว่าตัว GDP หรือว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาตินั้นจะมีสิ่งที่เป็นตัวกำหนดในโครงสร้าง GDP ที่สำคัญเอาง่ายๆหยาบๆนะครับพอจะมีความเข้าใจกันก็คือตัวเลขส่งออกนี่ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับเราเคย มีสัดส่วนของส่งออกนับตั้งแต่หลังฟองสบู่แตกนั้นถึงประมาณ 60-70% ของ GDP เลยนะครับเพราะว่าเราประสบความสำเร็จมากในเรื่องของภาคส่งออกนะแล้วก็ตัวเป็นตัวที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างสำคัญทีเดียว ต่อมาก็คือเรื่องการบริโภคนะครับหรือว่าที่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า consumption การจับจ่ายใช้สอยของภาคประชาชนนี่เองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ จะคำนวณอยู่ในผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติหรือ GDP ของเรานะครับแล้วอันที่3ก็คือการลงทุนทั้งของภาครัฐและเอกชนนะครับที่ผ่านมานั้นส่งออกเป็นพระเอกครับ 60-70% การบริโภคตามลงมาแล้วก็การลงทุนของเรานี่น้อยมากครับ ซึ่งจะต้องเป็นประเด็นที่จะต้องมีการเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นในส่วนนี้รัฐบาลก็คงเล็งเห็นแล้วครับว่าหลังจากที่เราประสบปัญหาเรื่องอุทกภัยแล้วก็ตลาดส่งออกของเรานะครับก็กำลังประสบปัญหากันโดยเฉพาะทางยุโรปและสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ตัวเลขส่งออกซึ่งเคยเติบโตได้ถึง 20% 20% เศษๆนั้นก็คงจะเป็นไปได้ยากนะครับปีนี้ตั้งเป้าไว้ประมาณ 15% นั่นก็หมายความว่าเราก็คงจะต้องหันไปพึ่งพิงในเรื่องของการบริโภคและการลงทุนเพิ่มขึ้นนะครับรัฐบาลจำเป็นที่จะต้องมีโครงการด้านการลงทุน ระบบโครงสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานนะฮะ แล้วก็ขณะเดียวกันเรื่องของการบริโภคนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้องทำให้เป็นตัวที่เข้ามาช่วยกระตุ้น GDP ให้มีการเติบโตทดแทนในส่วนของภาคส่งออกที่อาจจะได้รับผลกระทบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูนโยบายนะครับก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเป็นนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกระตุ้นการบริโภคทั้งสิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถคันแรก นะเรื่องของบ้านหลังแรกแล้วก็ขณะเดียวกันนโยบายล่าสุดที่มีการประกาศกันก็คือการพักหนี้ลูกหนี้คนดีของธนาคาร ที่เป็นธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ4แห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารออมสิน SME Bank หรืออิสลามแห่งประเทศไทยนะซึ่งก็จะทำให้ผู้ที่จะต้องส่งทั้งต้นทั้งดอกนะครับก็จะลดเรื่องภาระของการส่งทั้งต้นและดอกลงก็จะมีเงื่อนไขให้นะครับว่าจะเลือกแบบไหนนะครับรวมทั้งจะให้กู้เพิ่มได้ด้วยนะในกรณีถ้า ยินดีที่จะยัง ส่งต้นแล้วก็ดอกพร้อมกันไปนะก็มีอีกออปชันหนึ่งที่ ก็สามารถจะให้กู้เพิ่มเติมได้อีกต่างหากด้วยอันนี้ก็จะไปช่วยหนุนในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยทำให้ประชาชนเองมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งนโยบายเรื่องการเพิ่มค่าแรงเป็น300 บาทตอนนี้7จังหวัดนะครับแล้วก็ในส่วนของจังหวัดที่เหลือนั้นก็มีการปรับขึ้นค่าแรงอย่างน้อยต้อง 40% นะครับอันนี้ก็จะช่วยทำให้เพิ่มกำลังซื้อด้วยเช่นกันหรือแม้แต่นโยบายเรื่องที่จะต้องปรับเรื่อง นะ ปริญญาตรีแรกเข้าของข้าราชการนั้นเงินเดือนก็จะต้องได้ 15,000 นะฮะล้วนแล้วแต่เป็นนโยบายที่เห็นได้ชัดนะครับว่าขณะนี้ก็คงจะต้องมีการเร่งในเรื่องของการกระตุ้นการบริโภคการใช้จ่ายกันพอสมควรทีเดียวและพร้อมกันนั้นสิ่งที่จะมาฉุดดึงเรื่องกำลังซื้อนะครับเราจะเห็นได้ว่าล่าสุดนี้มีความชัดเจนนะครับ ว่าการที่จะไปปรับเพิ่มภาษีโดยเฉพาะกรมสรรพากรกรมสรรพสามิตที่มีโครงการนะครับจะไปขึ้นภาษีบาป นะเพื่อจะชดเชยเรื่องของภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล ซึ่งมีการยืดเวลาออกไปจนกระทั่งทำให้สูญเสียรายได้จากการจัดเก็บภาษีสรรพสามิต เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 9,000 ล้านบาทนั้นจะต้องชะลอไปครับเพราะว่าถ้าไปจัดเก็บภาษีในขณะนี้ก็อาจจะไปกระทบต่อกำลังซื้อของประชาชนแล้วก็อาจจะดึงไปถึงหรือว่าอาจจะกระทบไปถึง ช่วงที่เศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวแล้วก็กำลังที่จะต้องพึ่งพาเรื่องของการบริโภคของประชาชนอยู่นะครับนี่ก็คือเรื่องที่วันนี้เราถอดสลักเศรษฐกิจไทย กัน แล้วก็เดี๋ยวในช่วงต่อไปนะครับจะมาดูเรื่องประเด็นเรื่องแรงงานกันแต่ช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ www.bangkokvoice.com